สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้า หลังจากที่พิมพ์ ลงคลิปเก็บเห็ดไปหลายคลิป มาเบิ่งจ้ะ เป็นครั้งหนึ่งที่พิมพ์เคยได้เก็บเห็ด เบิ่งจ้ะพี่น้องขาเขาใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ อันนี้พิมพ์เอาไปตากไว้แล้วเด้อจ้ะเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อีกจ้ะพี่น้อง ปกติพิมพ์สิได้เก็บ นี่เนาะจ้ะดอกประมาณนี้ แต่ว่าไปงวดที่ผ่านมาจ้ะ ยังมีได้เก็บเห็ดขาใหญ่เพราะว่า เห็ดขาใหญ่ๆนี่คนเขายังบ่เห็นจ้ะ แล้วอีกอย่างมันอยู่ในหญ้าที่มีความสูงจ้ะเขาก็เลยขึ้นมาสมบูรณ์งามอีหลีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเป็นคลิปสั้นๆจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมมาเยือน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้ะ เบิ่งเนาะจ้ะใหญ่อีหลีจ้ะ ใหญ่อีหลีอีหลอ อันดอกนี่ เบิ่งขาเขาจ้ะเปอะเคอไปเค ใหญ่อีหลีจ้ะ พ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า